เส้นทางศึกษาธรรมชาติอ่างเก็บน้ำห้วย อะไรนะห้วยหวด ไปกันดูน้ำตก น้องเบสน้องเบสระวัง
ว้าวสวยจัง ชอบอ่ะชอบบรรยากาศ
นี่ไง
ไหนตรงไหน
ภาพวิว
เดินดิ
อ๋อ
เดินเดิน
ต้นไม้ต้นนี้ชื่อว่า กระดก
เนี่ยเหรอ
ไปแล้ว
เราก็ตามน้องเบสเพราะน้องเบสให้เขาแหละ
แม่ต้องค่อยๆเดินนะคะ
นี่ป่ะหินกระดก
ยิ้มกระดก
ใช่ไหมน้องเบส
อู้สวยโอ้ แม่ต้องค่อยๆเดินนะคะ มันลงไปข้างล่าง
ตอนนี้เขาจับลูกไว้นะ
เวลาเข้า
โอเค กี่โมง
8:30 เวลา ออก ใช่ไหม
รถ
4:30
โอเคปะ
ค่อยๆเดินนะคะ
อันนี้ตอนไหนนั่น
ดู
เวลาออก 4:30
เส้นทางศึกษาธรรมชาติ
แล้วถ้าเป็น5 โมงอ่ะ ไม่ได้แล้ว
ออก5 โมงเขาไม่ให้ออกแล้วเขาให้ขังอยู่ในนี้เลย
<laughs>
เขาก็ขังน้องเบลไว้ในนี้ทั้ง5 โมงค่ะ
ถ้า4 โมงตรงอ่ะ
4 โมงตรงออกได้
ทริปเที่ยวอะไรนะ
แล้วถ้า4:30
เที่ยวอ่าง วนอุทยาน ภูผายน
ไม่ใช่
อ้าว
ส่งเป็นแถวเนี้ยเป็น
อันนี้คืออ่างเก็บน้ำห้วยหวด
หน่อไม้เหรอครับครับโนพริก โอ้ทริปเที่ยว
อ่างเก็บน้ำ
ทริปพา
ห้วยหวด
ทริป
มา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 
พาย่าเที่ยวดีกว่า สู่ตั้งอัลบั้มนะ
คร
แม่แนับภาพได้
บ ครับ เดี๋ยวเอาภาพไปใส่ไว้เนาะ
เป็นของแม่
น้ำตกเล็กแล้วหนึ่ง
ไหน
เนี่ย ฟ้าติดทองมีดอกไม้สีชมพูสวยด้วยนี่
แม่น้ำไหลอย่างนี้นะตู่เห็นคนจีนอ่ะเขาทำเป็นเขื่อน แบบแล้วก็เก็บน้ำน้ำค่อยไหลค่อยๆเต็มขึ้นแล้วก็กลายเป็นบ่อเล่นๆได้
เก็บไว้เนาะ ใช่
ดีนะ
ใช่
ต้นไม้ธรรมชาติ
ออกกำลังกายไปในตัว
อุ้ย นี่อันนี้ต้นไผ่ไอ้นี่
ไผ่อะไรอ่ะ
อุ้ยขอเขาได้ไหมเนี่ย
ไม่ได้
ไผ่
ไม่ได้
เขาเรียก
ไม่ได้อุทยาน
ไผ่เล็กอ่ะเออไผ่เล็ก
มันเป็นอุทยานตอเอะ
ไม่ได้หรอกเขาไม่ให้ เขาให้เดินชมเฉยๆ
ฉันนี่เขาเอาไผ่แบบนี้เอาไปทำรั้วได้นะ
เขาไปทำรั้วสวยงามอ่ะเนาะ
อ๋อทำเป็นรั้วสวยงามได้ตัดแต่งได้นะ
ใช่ ทำรั้ว ไผ่แม่นี่ต้นไผ่ชัดๆเลย
ไม่พูดดี
เป็นไผ่เล็ก
เดินไป400 เมตรจะ
โอ้ไผ่ป่า
4 กิโลเมตรถึงไหนคะแม่
ถึงไหม เร็ว เดิน
ดูชมวิวเหรอคะ
เร็วนิดนึง
เขาไม่ได้เขียนบอกว่าเอาอะไรไปบ้าง
โอ้เก่ง อ่านหนังสือออกอีกแล้ว
นั่นเห็น
อ๋อกะ
เก่งนะเนี่ย
ไหม
อะไรนะ
กระอะไรลูกบอกพ่อหน่อย
โอ้เก่ง
ต้นกระบอก
ต้นกระบอก
น้องเดินนำทางเลยนะเนี่ย
นี่มีฟืนเยอะเลยอ่ะอยากได้ฟืนพวกนี้เอาไปเผา ไม่ถ้า อะไร
ธรรมชาติปล่อยให้อยู่ตามธรรมชาติไป
มันจากติดป่าไงติดแคมป์ใช่ไหม
น้องเบสเจอผีเสื้อไหมลูก โอ้ยย่า เห็นผีเสื้อด้วยเมื่อกี้
ไหนตกเหรอ ไหนอ่ะ อ๋อน้ำซึมจากตาน้ำ
ไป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  เดินเดินให้ถึงน้ำตกแรก น้ำตกอะไรนะน้ำตก แห่งแรกที่เรา
เอามา
อ่านมาเมื่อกี้ เนาะไป
ย่าได้ย่าได้ยัดโซโล่เลย
อึ๊บ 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 โอ้
ประคองหลังให้ดี
อึ๊บ นี่คือหินธรรมชาติทางเดิน ไปน้ำตก
ฮะ
บ้า
<laughs>
ไม่ปะ ยอปะ
อ่า
อ่า
ไปเลย
ต้นยอป่า
หินวัด หินโบราณ
ยัง
เออคือ เออรังเก่งมากอุ้ยเดี๋ยวหลายข้างเดี๋ยวเล่น ใช่เหรอข้างไม่ได้เหมือนจะเป็นเห็นป้ายแล้วเห็นป้ายแล้วมันทุบย่างหลายเลย
อุ้ยต้น ไผ่
ดูน้ำตกเยอะมาก
เจอแล้วตกแล้วสอง
ระวังลื่นนะคะ อีซีหลอกเป็นเมตร
บรรยากาศดีอ่ะ ชอบกินแบบนี้เหมือนกัน
อ๋อนี่ไงแล้ว
400 กว่าเมตร
เก็บไข่อย่างเงี้ยไป เจอน้ำตกแล้วก็
ไปถึงได้ไง
ตูอยากเอาสักต้นหนึ่งแต่ได้ไหม มันเยอะมากเลยเนี่ย สั่งออนไลน์เหรอ
นะบอกแม่เดินทาง
ให้ตู่สั่งออนไลน์เหรอ
น้ำตก น้ำตกอันนี้ไปให้ มันมีหลายน้ำตกเลยนะ มันมีหลายอันนะ
ใครจะนำน้องเบนไม่อยากนำแล้ว
เราจะไปทางไหน
ทางไหนข้างบนนะเราตรงไปก็ได้
ตรงไปเหรอ
ถึงน้ำตกแรกที่เรา
ถ้าทางขวา
อ่านนี่ยังอะลูก
มันมีไปทางขวาแล้วก็ทางตรงค่ะ
เราไปแค่น้ำตก
แต่ขึ้นสูงมาเดินป่า
เราน้ำตกแห่งแรกก็พอลูก
โอ้โห
ไหน
เดินระวังนะ
ไปน้ำตกเนี่ยไฟน้อยอยู่ตรงนี้400
<laughs>
เมตร
เอาไปกันตรงนี้ก่อนก็ได้ขวาก็ได้จะได้ไม่มืด
เอ๊ะ
ตรงนี้มันจะลื่นตกลงไปในเหว น้ำตกข้ามน้ำจากพันเหนือ
ถ้าตรงไป โอ้พี่ตู่ตรงไปลานดุสิตา ไปทางขวาน้ำตกรากไทรน้อย ไปทางขวาแหละ 400 เมตรหนึ่ง
ไหนอ่ะ
ให้แม่ถ่าย
ไหนอ่ะหนอนยักษ์เฮ้ยหนอนกล้อง
ไม่นอนโป่งวะ กูเอามันยิงนะ
น่าจะคันมากเลย
มันเป็นหนอนยิง
น่าจะคันมากเลยนะ
อ่ะทางลงทางลงทีนี้ ใกล้ถึงยังน้ำตก
นี่ไส้หน่อย
นี่ป่ะน้ำตกธรรมชาติ เสียงน้ำตกแล้วได้ยินเสียงน้ำตกแล้ว นี่
ย่าตามทันไหม
มีเสียงน้ำตกแล้ว
ดูตกนี่ เป็นผา
ดอกไม้ป่าสีชมพูสวยใช่ชมพูชมพู ชมพูชมพู มีน้ำตกตกลงมา ตามรากต้นไม้ผ่านหิน นี่ได้ยินเสียงน้ำตกไหมคะ ได้ยินเสียงน้ำตกแล้วนะคะ อึ๊บ นี่ ถึงแล้วน้ำตก โอ้ต้องลอดต้นไม้ ถึงแล้วนะคะน้ำตกอะไรนะเขาบอก น้ำตกไทรย้อยไหม หาเมื่อกี้เขาบอกน้ำตกอะไรนะ
น้ำตกไทรย้อยในพะเยา
นี่บอก ถึงแล้วนะ น้องแมทเดินดีๆลื่นนะ อันนี้คือเดี๋ยวอ่านก่อนป้ายน้ำตกก่อน อ่านป้ายน้ำตกก่อน นี่ไงน้ำตกรากไทรย้อย น้ำตกรากไทรย้อยโอเคถึงแล้ว ฟังเสียงน้ำตกกันหน่อยนะคะ สวยงามอ่ะ สดชื่นเลยอ่ะเห็นละ ขอให้ทุกคนที่เห็นคลิปนี้โชคดีมีความสุขสุขภาพดีร่างกายแข็งแรงอายุมั่นขวัญยืนร่ำรวยเงินทองนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด กระดิ่งให้คุณย่าสตอรี่ด้วยนะคะสวัสดีค่ะ